วันนี้พ่อขัดตัวให้นะคะ น้ำมนต์นิ่งเลยชอบใจมากเลยค่ะ ที่พ่อขัดตัวให้นะคะสาวอ้วนนะคะ อากาศร้อนนะคะพ่อเลยจับ ลูกสาวมาขัดตัวค่ะ อ้วนถูกใจมาก
ดำปีเลยครับ
ตัวดำเลยนะคะ
ขออนุญาตเด้อเพราะว่าเจ็บเนี่ย
ค่ะ
ก็อาบน้ำนะครับ
อาบน้ำไปด้วยนะคะแม่ นิ่งเลยนะคะน้ำมนต์ชอบใจมาก
ใครออกเออดำจุยเลย
วันนี้พ่อควานนะคะ น้ำมนต์สูงขึ้นเยอะเลยค่ะแม่แม่
มามา
โอ้ขี้ไคลออกเยอะเลยค่ะ เป็นสาวสวยเลยทีนี้ สวยงามมากเลยลูกใครเนาะ
มาเด้อมาเลย
โอ้ ทำไมสวยจังเลย ดูค่ะดูค่ะ นิ่งให้พ่อทำนะคะแม่แม่ เอ๊ะ นิ่งมากเลยเอาแปรงขัด ชอบใจน้ำมนต์ชอบใจเลย สนุกไหมลูก
มานี่
ตัวดำปึ๊ดเลยมานี่มานี่
ไปเด้อ
ตัวใหญ่มากเลยนะคะน้ำมนต์
มาดูมาเลยไหม
พ่อก็ ขัดข้างล่างขัดข้างบน ขัดทุกส่วนของน้องน้ำมนต์นะคะ เป็นสาวเลยค่ะทีนี้ อากาศร้อนนะคะจับลูกมาขัดตัว <laughs> เดี๋ยวแต่แม่น้ำหวานยังไม่ได้ไปขัดสักทีนะคะ ชอบน้ำ ต้องขัดตรงนี้นะคะแม่แม่ รู้ความนะคะ น้ำขี้ไคลออกเยอะเลยเว้อ ขัดตัวชวีวันออกกินนมสบายใจเลยค่ะ ยืนให้พ่อขัดตัวแบบสบายใจอ่ะ นิ่งด้วยค่ะแม่แม่ไม่งอแงเลย สงสัยมีแรง มีอะไรนะคะมีความสุขนะคะมีความสุข มีความสุขที่พ่อทำให้ อ่าขัดตัวให้ลูกสาวเพิ่น ลูกสาวเพิ่นผู้งาม ขี้ไคลให้ลูกนะคะ อากาศมันร้อนนะคะแม่แม่อากาศร้อนมาก ดูน้ำมนต์ทั้งกินทั้งให้พ่อขัดตัวให้สบายใจเลย อ่า ฉีดน้ำมาเพิ่น เอ๊ะพ่อกับคัดให้ลูกคักอีหลีด้วยค่ะ เพื่อลูกสาวนะคะเพื่อความงามนะคะจะโตเป็นสาวแล้วต้องแบบขัดขัดขัดขี้ไคลซะหน่อยนะคะแม่แม่ อ่ายืนให้พ่ออาบน้ำสบายใจเลย อากาศมันร้อน ส่วนน้ำมนต์ก็กินนมแบบสบายใจ แม่น้ำหวานก็จะอาบให้เหมือนกัน เอาสายยางมาอีกบ่ สายยางถึงอยู่ใด อากาศร้อนนะคะ แม่น้ำหวานก็ยังแม่ควานกับพ่อควานยังไม่ให้ลงเล่นน้ำนะพ่อควานเนาะ เพราะว่ายังมีน้องน้ำมนต์อยู่นะคะ น้ำมันลึก น้ำลึกมากนะคะ แม่แม่ที่บ้านทลาดนะคะ น้ำไม่ได้ตื้นๆนะคะ น้ำแบบ เป็นน้ำหัวฝายเลยนะคะ แม่แม่ ให้น้องโตกว่านี้ก่อน ให้โตเป็นสาวก่อนนะคะ ถึงจะให้ลงเล่นน้ำหัวฝายนะคะ วันนี้ก็ได้เลิกได้ยามงามดีนะคะ <laughs> ขัดทุกวันนะคะ แต่ไม่ค่อยได้ลงนะคะ แม่แม่วันนี้เลยเห็นอากาศร้อนๆเลยอยากขัด โชว์แม่แม่ซะหน่อยนะคะ น้ำมนต์สูงขึ้นเยอะเลยค่ะแม่แม่ ตัวสูงขึ้นเยอะเลยเป็นสาวเลยนะคะนี่ นิ่งนะคะ นิ่งมากอ่ะ ไม่งอแงไม่ดิ้นไม่อะไรเลยให้พ่อขัดตัว ตัวดำปึ๊ดเลย ตอนนี้ อากาศน่าจะเหมือนประมาณห้าสิบองศาเลยนะคะแม่แม่ อาบน้ำแล้วว่าเป็นมอมแมมเหมือนเดิมค่ะพ่อควาน อาบน้ำเสร็จก็จะเป็นมอมแมมเหมือนเดิมแน่ๆเลยไปเล่นดินเหมือนเดิมค่ะ อ้ายมีความสุขมีความสุขหลายๆค่ะแม่แม่ เอ้ยลูกสาวคนหล่อย ลูกสาวแม่แม่ เป็นสาวแล้วเด้อ อากาศร้อนมากนะคะ แม่น้ำหวานก็ชื่นใจเหมือนกันพ่อควานก็อาบให้เหมือนกัน แม่น้ำหวานก็สดชื่นเหมือนกันสถานที่เลยแฉะเลยนะคะ <laughs> สถานที่เลยแฉะเลยค่ะ เล่นน้ำทั้งแม่ทั้งลูกเลยอากาศ ร้อนๆเล่นน้ำสบายๆ อากาศร้อนมากค่ะ ไม่มีอะไรไปไหนไม่ได้เลยค่ะอากาศร้อน เลยขัด ว่างๆเลยขัดตัวให้ลูกซะเลยนะคะทั้งแม่ทั้งลูกเลยค่ะแม่แม่ อันนี้ก็สาวหล่า อันนึงก็สาวกกนะคะ สาวกกก็ร่างใหญ่สวยเด้อแม่น้ำหวานของเรานะคะ ขัดหน้าขัดตา ให้ดูมีชีวิตชีวาค่ะ เออแม่น้ำหวานเหมือนน้ำมนต์เป๊ะเลย <laughs> เวลาโดนน้ำ อ่ะบนสูงยังไงบนสูงเน่ แม่น้ำหวานก็มีความสุขเหมือนกันดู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 เด็กหญิงอ้วนของเรา มุดอย่างเดียวค่ะ
จ้า
สาขามุดเอาถังน้ำ
ทางนู่น
ไปหยิบเอาถังน้ำมา ล้ำปึ๊กนะคะแม่แม่ขัดตัวแบบนี้ตัวดำสวยนะคะแล้วโดนมอมแมมเนี่ย เวลาไปเล่นเนี่ยมอมแมมมาก เฮ้ยน้ำมนต์มีความสุขเอ้ยมีความสุขมากๆเลยค่ะ ตัวดำเลยได้ขัดขี้ไคลออก สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอขอบคุณแม่ๆทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับชมช่องพังน้ำมนต์นะคะก็ขอฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะคะ
อย่าปีน
กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อรับชมคลิปดีๆจากน้องน้ำมนต์และแม่น้ำหวานนะคะดูค่ะเริ่มมีขาหลัง ชอบนางตรงนี้เลยค่ะแม่ๆชอบตรงที่อุ้ยมีขาหลัง
เอาหน้าให้ก็เตะกันเนี่ย
<laughs> มีขาหลัง <laughs> แกล้งแกล้งพ่อค่ะแกล้งพ่อนะคะสดชื่นสดชื่นน้ำมนต์บอกสดชื่น นี่แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ